ครับสวัสดีครับเช้าสวัสดีครับที่ไร่สุขสวัสดิ์ครับวันนี้ก็พามาโซนไผ่เลี้ยงสีทองทวายครับ หรือไผ่สดิ้งหรือไผ่หวานนะครับหรือไผ่สามฤดูครับ วันนี้คือไผ่ขมนะครับ วันนี้พามาดูการขุดไผ่ เลี้ยงสีทองทวายครับเป็นไผ่หน่อเล็กนะครับหน่อขมอร่อยนะฮะ ก็ คนขุดคนเดิมครับ ช่างแดงครับ เมื่อวานก็ขุดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ขุดอีกครับ วันนี้ก็ ขุดไป ร้อยกว่าเง่าครับนี่ครับ เหล็กที่ใช้ในการขุดครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับหรือไผ่เลี้ยงหวานนะครับแต่หน่อขมนะครับที่ช่างแดงขุดเอาไว้ นะครับในโรงอบครับ ก็จะจำหน่ายอยู่สองแบบครับแบบเง่าฝังปลูกนะครับแล้วก็แบบเง่าชำถุงนะครับ อันนี้เราขุดไป ได้หลายวันแล้วนะครับนี่ครับเป็น เง่า ที่ เราขุดได้นะครับ อันนี้ก็ตัดแต่งหน่อยครับก็จะเป็น เง่าชำถุงครับ อีกสักอีกสักลำหนึ่งครับ นี่ครับ มากับลูกๆครับ ก็ตัวนี้ก็ สมบูรณ์ครับ อันนี้ก็เราขุดไผ่เลี้ยงสีทองทวายแบบเง่าฝังปลูกให้กับ ลูกค้านะครับที่สั่งจอง ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ไผ่ เลี้ยงสีทองทวายนะครับที่เราขุดแบบ เง่าฝังปลูกและเง่าชำถุงครับที่เราเตรียมชำครับ ไปกันครับ ครับก็มาถึง เรือนเพาะชำแล้วก็โรงอบครับอันนี้ก็ พาชมก่อนครับไผ่ลวกหวาน สุขสวัสดิ์ลายเสือครับ พร้อมจัดส่ง วันที่ยี่สิบห้าครับในแบบขนส่งนะครับแล้วก็รับที่ไร่ได้วันที่ สิบเมษายนครับสำหรับลูกค้าที่ จองล่วงหน้า ปีหกสี่แล้วก็ปีหกห้าครับ นี่ครับเป็นต้นพันธุ์ที่ รอจัดส่ง นะครับ ตัวนี้ก็ เช่นกันครับ ไผ่ลวกหวานลายเสือ ที่รอจัดส่งครับ อันนี้ก็เป็นตัวทับทิมนะฮะ ที่รอจัดส่งครับอันนี้ต้นเซียนท้อครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ทับทิมครับที่จะจัดส่งครับ นี่จะเป็น ต้นกระท่อมก้านแดงครับที่ไร่เราจะปลูกเพิ่มครับแล้วก็ รอจัดส่งให้ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นทับทิมครับ นี่จะเป็นลายเสือครับ ลายเสือ ล็อตที่หกครับ ทับทิม ล็อตที่หนึ่งนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวไผ่บงหวานแบบเหง้าฝังปลูกนะครับ อันนี้ก็ ปักชำลงดินได้ สองอาทิตย์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะชำลงถุงครับ ลูกชายครับเบลลี่ น้องเบลลี่ บรรยากาศครึ้มๆครับวันนี้ นี่ครับ แตกดีมากครับพรุ่งนี้ก็ จะ นำลงถุงครับหลังจากที่เราอบนะเอาผ้ายางออกครับ ฝัง แล้วอบครับ ตัวนี้เป็นไผ่บงหวานแบบเพาะเมล็ดนะครับ ตัวนี้เป็น ไผ่เลี้ยงสีทองทวาย แบบเหง้าฝังปลูกครับที่ เตรียม จัดส่งให้ลูกค้า นะครับต้นสวยมากครับดู อันนี้คือแบบเหง้าชำถุงนะครับขุดเหง้ามาฝังแล้วก็ชำลงถุงนะครับ และตอนนี้ก็ ประมาณ เกือบหกสิบวันครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับที่ ช่างแดงขุดไว้สี่วันที่แล้วนะครับแล้วก็ฝังไว้นะครับจะเป็น ไร่เรานะครับจำหน่ายไผ่เลี้ยงนะครับสองแบบคือแบบเหง้าฝังปลูกนะแล้วก็แบบเหง้าชำถุงครับ นี่ก็ขุดไว้ เกือบสี่ร้อยเหง้าครับ เป็นระยะเวลาสี่วันนะครับจะเห็นว่า สี่วันนี้ ตาเขา เริ่มเต่งนะครับ เดี๋ยวก็จะ แตก ตาแตกยอดนะครับ ประมาณ เจ็ดวันถึงสิบวันนะครับ ก็สามารถก็จะแตกตาแตกยอดนะครับ ก็สามารถนำไปปลูกได้ในกรณีแบบว่าจะไปปลูกเง่าฝังปลูกครับ รอบนี้ที่ขุดนะครับจะมีสองแบบเหง้าชำถุงแล้วก็เหง้าฝังปลูกนะครับก็ จะส่งให้กับ ลูกค้าที่จะส่ง ที่สั่งจองนะครับก็จะส่งวันที่สิบสามเมษายนครับ วันนี้ก็ขุดไผ่เลี้ยง นิดหน่อยครับ แล้วก็ ขุดไผ่ลวกหวาน นะฮะ ลายเสือนะอันนี้แช่น้ำไว้ นะครับ อันนี้ก็รอแช่นะครับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจ อยากจะปลูกไผ่ชมการแข่งขันไผ่ก็อย่าลืม ติดตามช่องของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ไร่เราก็จะมี ความรู้การปลูกไผ่การทำไผ่นอกฤดูครับ ผักหวานป่าแมมเบอรี่ครับ หลากหลายครับสนใจก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับไร่สุขสวัสดิ์ด้วยนะครับวันนี้เรา ก็ มา อัปเดต นะครับการขยายพันธุ์ไผ่เลี้ยงสีทองทวาย ให้กับเพื่อนๆที่สนใจแล้วก็ให้กับลูกค้าที่สั่งจอง ไผ่ลวกไอไผ่เลี้ยงสีทองทวายของไร่เราแล้วก็ไผ่ลวกหวานแล้วก็ไผ่อื่นๆที่สั่งไว้นะฮะก็ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ